ยินดีต้อนรับสู่ช่องนิยายเสียงโนเวนฝากกดติดตามและกดไลค์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ บทที่หกฉันเกลียดคุณ เทาเท่คุ้นเคยกับเสียงของหลินจือเป็นอย่างดีเขาขมวดคิ้วขึ้นเล็กน้อยแววตามีความประหลาดใจอย่างเหลือเชื่อผาดผ่าน และสายตาของทุกคนที่อยู่ด้านล่างเวทีก็ถูกดึงดูดจากหญิงสาวที่เดินขึ้นไปบนเวทีพร้อมกับไมโครโฟนใบหน้าของเธอไม่ได้เป็นที่รู้จักแต่ก็สวยสะดุดตามาก เธอสวมใส่ชุดกระโปรงแดงพลิ้วไสวสีสันสดใสหรูหราและสง่างาม แม้ว่าด้านล่างเวทีจะมีดาราดังมากมายนั่งอยู่แต่รูปร่างหน้าตาและความสง่างามของเธอก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าใครเลย มีพนักงานพยายามจะเข้ามาห้ามเธอแต่เธอพูดกับพนักงานอย่างสุภาพและอ่อนโยนว่าฉันชื่อหลินจือสถานะของฉันในตอนนี้คือภรรยาของประธานเทาเท่ฉันมีคำพูดสักสองสามคำที่อยากจะพูดกับประธานเทาเท่ของพวกคุณ ด้านล่างเวทีมีเสียงอุทานดังขึ้นภรรยาของประธานเทาเท่ประธานเทาเท่ของเราแต่งงานแล้วเหรอ ทุกคนต่างพากันสงสัยในสิ่งที่สาวชุดแดงพูด แต่เมื่อเห็นประธานเทาเท่ที่ยังคงยืนนิ่งอยู่กับที่ด้วยใบหน้าที่เย็นชาและไม่ได้ห้ามปรามอะไรก็ถึงได้เชื่อในสิ่งที่สาวชุดแดงคนนี้พูด หากประธานเทาเท่ของพวกเขาแต่งงานแล้วจริงๆถ้าอย่างนั้นซูซี่คือยังไง เมียน้อยเหรอ ในขณะที่ทุกคนยังคงงงงวยกับเรื่องที่เทาเท่แต่งงานแล้วสาวชุดแดงก็มองไปยังผู้คนด้านล่างอย่างสงบนิ่งและพูดขึ้นด้วยรอยยิ้มว่าแต่อีกไม่นานฉันก็ไม่ใช่สะใภ้ตระกูลฟาเรน่าอีกต่อไปแล้ว ทุกคนต่างพากันตกใจขึ้นมาอีกครั้งจนอ้าปากค้าง ในมือหลินจือถือเอกสารแล้วเดินเข้าไปหาเขา ในใจของเทาเท่มีลางสังหรณ์ไม่ดีเกิดขึ้น เป็นไปตามคาดหลินจือพูดกับเขาอย่างใจเย็นว่าเทาเท่เราหย่ากันเถอะนี่เป็นบันทึกข้อตกลงการหย่าที่ฉันขอให้ทนายร่างขึ้นมาคุณวางใจได้ไม่มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับทรัพย์สมบัติของตระกูลฟาเรน่าทั้งสิ้นฉันจะไปแตะตัว เธอยิ้มให้เขาอย่างสง่าผ่าเผยแล้วยื่นเอกสารข้อตกลงนั้นไปยังด้านหน้าของเขาด้วยรอยยิ้ม เทาเท่กัดฟันและพูดเรียกสติเธอหลินจือ ทันทีที่เขาพูดจบตรงหน้าก็มีบางอย่างลอยเข้ามาเมื่อเขาได้สติก็เพิ่งเห็นว่าหลินจือกำลังปาเอกสารใบนั้นมาที่ตรงหน้าเขาหน้าอกของเทาเท่ก็แทบจะระเบิดออก เทาเท่ฉันขอให้คุณกับผู้หญิงที่คุณปรารถนารักกันจนแก่จนเฒ่ามีความสุขมากๆเมื่อเธอพูดจบก็ถือกระโปรงขึ้นหันหลังแล้วเดินจากไป หลังจากที่เดินไปได้ไม่กี่ก้าวจู่เธอก็หันกลับมาอีกครั้งยิ้มอย่างสดใสให้เขาแล้วพูดว่าเออนี่เกือบลืมบอกเลยประธานเทาเท่พรุ่งนี้แปดโมงครึ่งเจอกันที่สำนักงานเขตนะคะคราวนี้อย่าเบี้ยวนัดฉันอีกล่ะ ด้านล่างเวทีก็แตกฮือ เทาเท่ยืนอยู่บนเวทีแล้วมองไปยังหญิงสาวชุดแดงที่สง่างามและนิ่งสงบหลุบตาลงอย่างชั่วร้าย เยี่ยม คนอย่างเทาเท่ที่โตมาจนป่านนี้แล้วยังคร่ำวอดอยู่ในวงการธุรกิจมานานหลายปีไม่เคยมีใครกล้าทำให้เขาต้องเสียหน้าแบบนี้ในที่สาธารณะมาก่อน หลินจือเป็นคนแรก และเขาก็ใช้ชีวิตอยู่กับหลินจือมาสามปีไม่เคยรู้มาก่อนว่าหลินจือจะมีนิสัยที่แข็งกร้าวแบบนี้และไม่เคยรู้มาก่อนว่าเวลาที่เธอแต่งองค์ทรงเครื่องแล้วจะดึงดูดสายตาได้มากขนาดนี้ หลินจือก่อเรื่องซะขนาดนี้ทุกคนต่างคิดว่าเทาเท่จะต้องหัวฟัดหัวเหวี่ยงแล้วสั่งยกเลิกงานเลี้ยงประจำปีที่รื่นเริงนี้ไม่คิดว่าเขาจะสั่งให้งานเลี้ยงนี้ดำเนินไปต่อจากนั้นก็เดินลงจากเวทีด้วยสีหน้าที่เรียบเฉย ทุกคนต่างพากันชื่นชมบอสใหญ่ยังไงก็คือบอสใหญ่ความแข็งแกร่งของจิตใจไม่ธรรมดาจริงๆถูกปาเอกสารอย่าใส่หน้าขนาดนี้ยังสง่าและนิ่งสงบได้ แต่ดอกไม้เพียงชั่วค่ำคืนอย่างสะใภ้ตระกูลฟาเรนาก็ช่างสวยงามมากจริงๆเย็นชาดึงดูดสายตายากที่จะลืมเลือน หลังจากที่เทาเท่นั่งลงกับที่ซูซี่ที่อยู่ข้างๆก็ถามเขาด้วยความเป็นห่วงว่าเทาเท่คุณโอเคไหม เทาเท่เม้มริมฝีปากและไม่ได้ตอบอะไรซูซี่ก็พูดต่อว่าหลินจืออย่างโกรธเคืองหลินจือนี่ก็ช่างไม่รู้อะไรเอาซะเลยนี่มันที่ไหนทำไมเธอถึงต้องมาก่อเรื่องแบบนี้ด้วยเธอรู้หรือเปล่าว่าสถานะของผู้ชายแบบคุณนั้นหน้าตามันสำคัญมากแค่ไหน บทที่เจ็ดชุดแดงที่สดใส ในขณะที่ผู้ซูซี่ก็ขยับเข้าใกล้เทาเท่ในใจรู้สึกมีความสุขมาก เธอไม่คิดมาก่อนว่าหลินจือจะเป็นฝ่ายพูดเรื่องหย่าขึ้นก่อนแล้วยังมาหักหน้าเทาเท่และก่อเรื่องขึ้นแบบนี้ ซูซี่รู้สึกเสียใจที่เลิกกับเทาเท่เธอในตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอยากจะเลิกกับเทาเท่จริงๆเธอคิดว่าเทาเท่คงจะรอเธอไม่คิดว่าเผลอแป๊บเดียวเทาเท่ก็ไปมีอะไรกับหลินจือแล้วแต่งงานกับหญิงสาว เธอในตอนนั้นก็แทบคลั่งสามปีมานี้เธอคอยเป่าหูพินอินให้ไปหาเรื่องหลินจืออยู่ตลอดและยังพยายามให้พินอินคอยยุแยงตะแคงรั่วความสัมพันธ์ของเทาเท่กับหลินจือไม่หยุดเพียงเพื่อต้องการให้เทาเท่เกลียดหลินจือ ซูซี่กับเทาเท่รู้จักกันมานานหลายปีแล้วและรู้นิสัยที่หยิ่งยโสของเทาเท่เป็นอย่างดีหลินจือทำเขาเสียหน้าขนาดนี้การหย่าร้างของพวกเขาต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอน หากหลินจือไม่พูดเรื่องหย่าเธอก็กำลังคิดหาวิธีแล้วร่วมมือกับพินอินเพื่อให้พวกเขาอย่าขาดจากกันดูๆไปแล้วตอนนี้เหมือนสวรรค์ก็ยังจะเข้าข้างเธอเธอไม่จำเป็นต้องลงมือทำอะไรกับหลินจือแล้ว หลังจากที่หลินจือลงจากเวทีก็ถูกนานิพาขึ้นรถตู้ของตัวเองออกไปทันทีพอขึ้นมาบนรถได้หลินจือก็ทรุดตัวลงบนที่นั่งด้วยแข้งขาที่อ่อนแรงเมื่อครู่เธอตื่นเต้นมากกลัวว่าตัวเองจะขี้ขลาดจนไม่กล้าปาเอกสารใส่หน้าเทาเท่ นานิกอดแขนเธอและพูดปลอบเธอว่าเพื่อนรักเมื่อกี้เธอดูเท่มาก หลินจือพูดเสียงเบาอย่างไร้เรี่ยวแรงจริงเหรอ เธอไม่ได้สนใจว่าท่าทีของเธอนั้นจะดูเท่หรือดูดียังไง เธอสนใจแค่อยากจะแสดงให้มันออกมาดีที่สุดเพื่อให้เทาเท่ตัดสินใจหย่ากับเธอโดยไม่ลังเล นานิหยิบโทรศัพท์มือถือของตัวเองออกมาจริงๆนะฉันยังบันทึกภาพเก็บไว้ให้เธอเลย หลินจือ ขณะที่นานิดูวิดีโอที่ตัวเองบันทึกก็พูดอย่างปลื้มปริ่มว่านี่เธอไม่รู้อะไรหน้าของท่านประธานเทาเท่ดำเหมือนถ่านเลยชีวิตที่มีเกียรติของเขาคงไม่เคยเจออะไรที่มันน่าอับอายขายหน้าแบบนี้มาก่อน สายตาของหลินจือจับจ้องมองไปยังใบหน้าที่สมบูรณ์แบบของชายหนุ่มในคลิปวิดีโอหัวใจถูกบิดเป็นเกลียวอย่างเจ็บปวด นี่จะเป็นการมองดูเขาเป็นครั้งสุดท้ายหากต่อไปต้องเจอกันอีกเธอก็จะทำเหมือนเขาเป็นคนแปลกหน้าคนหนึ่ง เพราะเมื่อวานหลินจือได้ลั่นวาจาไปแล้วเช้าวันรุ่งขึ้นที่หน้าสำนักงานเขตก็จึงมีนักข่าวกลุ่มหนึ่งมารวมตัวกันรอเก็บภาพวาระสำคัญในการหย่าร้างของเทาเท่ เทาเท่ปรากฏตัวขึ้นที่สำนักงานเขตในเวลา แปดโมงครึ่งจริงๆเลนแว่นกันแดดขนาดใหญ่ปิดซ่อนอารมณ์ความรู้สึกของสายตาเขานักข่าวต่างรุมกันเก็บภาพของเทาเท่ไม่หยุดแต่ก็ไม่เห็นร่างของภรรยาเทาเท่ปรากฏตัวขึ้นสักที รูปที่เผยแพร่ออกไปเมื่อคืนภรรยาเทาเท่คนนั้นสวมใส่ชุดสีแดงสดใส ดังนั้นพวกเขาก็จึงรอให้หญิงสาวคนนั้นปรากฏตัว ราวๆประมาณเก้าโมงครึ่งมีหญิงสาวคนหนึ่งสวมหมวกกับเสื้อผ้าตัวหลวมโคร่งเดินเข้าไปในสำนักงานเขตอย่างรีบร้อนเมื่อเธอไปถึงก็มีกลิ่นฉุนๆของแอลกอฮอล์ลอยมานักข่าวต่างพากันขมวดคิ้วมุ่น ขี้เหล้าคนนี้มาจากไหนกันเช้าตรู่แบบนี้มาที่สำนักงานเขตทำไม พวกเขาไม่รู้ว่าขี้เหล้าคนนี้ก็คือภรรยาเทาเท่ที่พวกเขารอคอยเมื่อคืนหลินจือนั่งดื่มกับนานิจนถึงตีสามดื่มฉลองให้กับความทุกข์ทรมานที่เธอกำลังจะหลุดพ้นมันสักทีและแน่นอนว่าก็ใช้เหล้านี้รักษาแผลไปด้วยเช่นกัน เธอรักเทาเท่มานานกว่าสามปีแล้วความรู้สึกนี้ใช่ว่าจะปล่อยก็ปล่อยวางมันได้เลยทันที ด้วยสถานะของเทาเท่ทางสำนักงานเขตก็จึงได้จัดเตรียมห้องส่วนตัวไว้ให้กับคนทั้งสองเพื่อดำเนินการโดยเฉพาะทันทีที่หลินจือผลักประตูเข้าไปก็เจอเข้ากับสีหน้าที่ไม่สบอารมณ์ของเทาเท่รีบพูดขอโทษทันทีว่าขอโทษด้วยเมื่อคืนดื่มหนักไปหน่อยเลยเพิ่งตื่น เทาเท่รอเธอมาสักพักแล้วสีหน้าก็บึ้งตึงลงเรื่อยๆเมื่อได้ยินคำพูดของเธอก็เลิกคิ้วขึ้นหลินจือคงไม่ใช่เพราะจะหย่ากันแล้วเลยต้องพึ่งเหล้าเพื่อดับความทุกข์หรอกนะถ้าเป็นแบบนั้นผม บทที่แปดอะไรอาวรณ์หลินจือ เขายังพูดไม่จบก็ถูกหลินจือพูดขัดขึ้นซะก่อนไม่ใช่เลยฉันฉลองที่ในที่สุดตัวเองก็หลุดพ้นสักที พูดแล้วก็เร่งเร้าเขาอย่างไม่สบอารมณ์นี่คุณจะเซ็นหรือเปล่า ตอนนี้หลินจือมีอาการปวดหัวเหมือนจะระเบิดเธออยากจะเซ็นให้มันจบๆแล้วอย่าให้มันเสร็จๆจากนั้นก็กลับไปนอนต่อที่บ้าน เทาเท่กัดฟันกร่อนแล้วจ้องมองเธอเขม็งหยิบปากกาที่อยู่ด้านข้างขึ้นแล้วตวัดลายเซ็นลงไปในกระดาษ เธอเอะอะโวยวายขนาดนี้หากเขาไม่ยอมเซ็นนั้นก็แสดงว่าเขาอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีเธอนะสิ คนอย่างเทาเท่เป็นใคร แต่ไหนแต่ไรมีแต่คนที่ขาดเขาแล้วจะอยู่ไม่ได้และมีแต่คนอื่นเท่านั้นที่ต้องอ้อนวอนขอร้องเขา เมื่อลงชื่อกันเสร็จและได้ทะเบียนหาแล้วหลินจือก็ดึงปีกหมวกลงแล้วจากไปโดยไม่หันหลังกลับมามองอีกเลย เธอได้จองเที่ยวบินไปต่างประเทศแล้วในตอนบ่ายนอนสักตื่นจากนั้นก็เดินทาง เธอไม่มีความอาลัยอาวรณ์อะไรอีกเมื่อคืนพ่อเธอกับพี่ชายของเธอโทรหาเธอจนสายแทบระเบิดเธอเอาเงินในบัญชีที่เธอทำงานเป็นนักเขียนอิสระในช่วงหลายปีที่ผ่านมาให้กับพวกเขาจากนั้นก็ปิดเครื่อง ในฐานะลูกสาวและน้องสาวเธอทำมันดีที่สุดแล้ว ที่หน้าสำนักงานเขตนักข่าวทั้งหลายรอกันอยู่นานก็ไม่เจอภรรยาเทาเท่ตามที่เป็นข่าวลือสิ่งที่ได้คือการจากไปด้วยใบหน้าที่ไม่สบอารมณ์ของเทาเท่ นักข่าวต่างรายล้อมกันเข้าหาหนึ่งในนั้นถามขึ้นด้วยความสงสัยว่าประธานเทาเท่ขอถามหน่อยครับว่าการหย่าของคุณกับคุณหลินจือนั้นเสร็จสิ้นแล้วหรือยังไม่ได้ดำเนินการครับ พวกเขาไม่มีใครเห็นภรรยาเทาเท่เดินเข้าหรือออกจากสำนักงานเขตเลยดังนั้นจึงเกิดความสงสัยนี้ขึ้นมา เทาเท่ตอบกลับนักข่าวอย่างโกรธเคืองเกี่ยวอะไรกับคุณไม่ทราบ นักข่าวถูกสวนจนพากันเงียบกริบในทันทีจากนั้นเทาเท่ก็ขึ้นรถแล้วจากไป หนึ่งปีต่อมา ที่เบลดิ้งเอนเตอร์เทนเมนต์ หลินจือเดินตามนานิออกมาจากลิฟต์เทาเท่ในชุดสูทสีดำเดินออกมาจากห้องทำงานของเจเทาพร้อมด้วยผู้ช่วยของเขาและพวกเขาก็ช่างบังเอิญมาเจอกันที่โถงทางเดินเข้าพอดี ในมือของนานิถือกาแฟอยู่แก้วหนึ่งเธอจิบไปได้แค่คำเดียวเมื่อเห็นเทาเท่กาแฟที่ดื่มเข้าไปก็แทบพุ่งออกทันทีพูดกับหลินจือที่อยู่ข้างๆว่าทำไมต้องซวยแบบนี้ด้วยเนี่ย วันนี้หลินจือเพิ่งจบการศึกษาเพิ่มเติมแล้วกลับมาที่เมืองเจสเวิร์ดกำลังจะมาหาเจเทาเพื่อยื่นเรื่องสมัครงานอย่างเป็นทางการแต่แล้วก็มาเจอเข้ากับเทาเท่จนได้ นานี้เหลือบมองหลินจืออย่างเป็นกังวลแต่กลับเห็นหลินจือมีท่าทีนิ่งและเงียบเฉยราวกับอดีตสามีที่เย็นชาและหล่อเหลาตรงหน้าเป็นคนแปลกหน้าที่ไม่ได้รู้จัก หลินจือย่อมเห็นเทาเท่แน่นอนแต่ก็แซงทำเป็นไม่เห็นตอนที่หย่ากันเธอก็ได้บอกกับตัวเองไว้แล้วต่อไปหากมีโอกาสได้เจอกันอีกก็จะทำราวกับคนแปลกหน้าที่ไม่รู้จักกัน เธอพูดเสียงเบากับนานิที่อยู่ข้างๆว่าฉันไปหาประธานเจเทาก่อนนะ นานิพยักหน้าให้หลินจือหลุบตาลงแล้วเดินผ่านเทาเท่ไปเข้าไปในห้องทำงานของเจเทาที่อยู่ข้างๆเพียงแต่หลินจือแกล้งทำเป็นมองไม่เห็นเทาเท่แต่เทาเท่กลับอดไม่ได้ที่จะมองตามเธอ ไม่ได้เจอกันมาหนึ่งปีเธอกลายเป็นคนที่มองเห็นได้ในแวบแรกท่ามกลางผู้คน เธอตัดผมดำที่ยาวสลวยของเธอทิ้งและเปลี่ยนเป็นผมลอนสั้นที่กำลังได้รับความนิยมอยู่ดูแล้วทันสมัยและสวยงามมีเสน่ห์และน่าหลงไหล เธอแต่งหน้าได้งดงามและอ่อนละมุนริมฝีปากที่น่าหลงไหลกับสไตล์ที่แตกต่างต่อให้จะยืนเคียงข้างกับนักแสดงดังอย่างนานิก็ไม่ได้ดูด้อยเลย ตอนที่เธอเดินผ่านเขาปลายจมูกของเขาได้กลิ่นหอมสดชื่นในแบบฉบับของหญิงสาว เทาเท่คิดถึงค่ำคืนที่เร่าร้อนในคืนก่อนวันที่พวกเขาจะหย่ากันลูกกระเดือกก็อดไม่ได้ที่จะขยับขึ้นลง สวัสดีค่ะประธานเทาเท่นานิเดินเข้ามาทักทายเขา ดวงตาของเทาเท่จ้องมองไปที่ใบหน้าของนานิและถามออกไปตรงๆว่าเธอกลับมาเมื่อไหร่ นานิยิ้มแล้วแซงทำเป็นไม่รู้ใครคะ เทาเท่ขี้เกียจจะเล่นละครกับเธอคุณรู้ว่าผมกำลังพูดถึงใคร นานิทำทีประหลาดใจอ๋อหลินจือเหรอคะเธอเพิ่งมาถึงเมืองเจสเวิร์ดวันนี้คุณว่าไหมคนเราถ้าดวงจะซวยแค่ไม้จิ้มฟันแทงเหงือกก็ตายได้ บ่งชี้ให้เห็นว่าหลินจือดวงซวยแค่ไหนที่เพิ่งกลับมาได้ก็มาเจอกับเทาเท่ซะแล้ว เทาเท่ยิ้มเจ้าเล่ห์แล้วตอบกลับเธอจะเรียกว่าซวยได้ยังไงล่ะครับต้องเรียกว่าคนเราถ้ามีวาสนาต่อให้อยู่ห่างไกลกันก็ได้มาพบเจอกัน นานิ โอ้ว้าวที่เทาเท่พูดแบบนั้นอย่าบอกนะว่ายังอะไรอาวรณ์หลินจืออยู่ บทที่เก้าร่วมงานละครเรื่องไหม เทาเท่หันหลังและจากไปด้วยใบหน้าที่เฉยชาในขณะที่นานิหงุดหงิดงุ่นง่านนานิก่นด่าไล่หลังชายหนุ่มอย่างโกรธเคืองเชื้อถุยถุยด่าไปได้สักสองสามคำมีวาสนาบ้าบออะไรมาเจอกันอยู่ตรงหน้าแต่จับต้องไม่ได้ดูจะใช่กว่าซะอีก หลินจือทุกทรมานเพราะเขามาเท่าไรชีวิตนี้ไม่มีทางจะไปมีวาสนาบ้าบออะไรกับเขาอีกแล้ว ในห้องทำงานของเจเทาหลังจากที่เจเทากับหลินจือพูดทักทายกันแล้วก็จึงถามอย่างเชิงว่าเมื่อครู่ประธานเทาเท่เขาเพิ่งแวะเข้ามาพวกคุณเจอกันหรือเปล่า เจเทารู้ถึงความสัมพันธ์ที่ผ่านมาของหลินจือกับเทาเท่ ดังนั้นก็จึงมีคำถามแบบนี้ หลินจือพยักหน้านิ่งค่ะ เจเทาครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดว่าเมื่อครู่เขาเพิ่งมาเซ็นสัญญากับผมในเร็ววันนี้บริษัทมีแผนจะทำละครแนวย้อนยุคเขาเป็นผู้ลงทุน หลินจือยิ้มและมองไปที่เจทวามออกไปตรงๆว่าคุณคงไม่คิดจะให้ฉันเป็นคนเขียนบทละครเรื่องนี้หรอกนะคะ หากไม่มีความคิดแบบนี้เจเทาก็ไม่จำเป็นต้องบอกเธอว่าเทาเท่มาทำอะไรที่นี่ เจเทาก็หัวเราะออกมาในเมื่อคุณเดาถูกแล้วผมก็ไม่ต้องพูดอ้อมค้อมอะไรอีกหากคุณไม่ต้องการที่จะข้องเกี่ยวอะไรกับเขาผมจะได้ให้นักเขียนคนอื่นมารับงานนี้แทน เจเทาพูดเสริมอีกว่าแต่โดยส่วนตัวผมคิดว่าคุณเหมาะกับงานเขียนบทนี้มากละครย้อนยุคนี้มีนางเอกเป็นตัวหลักบุคลิกคุณเป็นคนเงียบสงบประสบการณ์มากมายและงานเขียนของคุณก็สามารถเข้าถึงจิตใจของคนดูได้เมื่อแล้วเสร็จเชื่อว่าละครเรื่องนี้ต้องดังแน่นอน หลินจือยิ้มอย่างแผ่วเบาและพูดว่าประธานเจเทาขอบคุณสำหรับคำชมค่ะอันที่จริงถึงคุณจะไม่พูดเรื่องพวกนี้ฉันก็จะรับงานนี้ค่ะงานก็ส่วนงานฉันไม่ให้ความรู้สึกส่วนตัวมามีผลกระทบกับงานอย่างแน่นอนค่ะ เทาเท่เป็นคนแปลกหน้าสำหรับเธอไปนานแล้วเธอไม่มีทางละทิ้งโอกาสที่จะได้มุมานะเพียงเพราะคนแปลกหน้าคนหนึ่ง หลายปีมานี้แม้ว่าเธอจะมีงานเขียนอยู่บ้าง แต่ในแวดวงของนักเขียนก็ยังถือว่าไม่ค่อยเป็นที่รู้จักกันสักเท่าไรหากเธอสามารถเขียนละครเรื่องหนึ่งให้ดังเป็นพลุแตกได้นั้นถึงจะเรียกว่าประสบความสำเร็จอย่างแท้จริง งั้นก็ดีเจเทาแสดงท่าทีชื่นชมเธอ เมื่อหนึ่งปีก่อนตอนที่พวกเขาได้เจอกันในแววตาของหลินจือเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าและความเจ็บปวดจากการแต่งงานที่ปราศจากซึ่งความรักแต่ตอนนี้แววตาของเธอเต็มไปด้วยความมั่นใจและร่าเริงสดใส ด้วยความมั่นใจที่มีของเธอและความนิ่งสงบหลังจากที่ได้เจอกับเทาเท่เจเทาเชื่อมั่นว่าเธอจะสามารถทำงานของเธอให้ออกมาดีได้รวมถึงทำงานร่วมกับเทาเท่ได้อย่างไม่มีปัญหา จากนั้นเจเทาก็ได้เอาแผนการดำเนินงานของโครงการนี้ให้หลินจือไปชุดหนึ่งหลินจือเปิดดูคร่าวๆจากนั้นก็ถามเจเทาว่าซูซี่รับบทเป็นนางเอกของเรื่องนี้เหรอคะ ที่หลินจือถามไปแบบนี้ไม่ใช่เพราะเธอสนใจซูซี่แต่ในฐานะของนักเขียนบทเธอต้องรู้ก่อนว่าคนที่จะมารับบทนางเอกนั้นเป็นใครแบบนี้แล้วในตอนที่เขียนหัวสมองก็พอจะมีเค้าโครงร่างของภาพต่างๆได้ และหลังจากที่เทาเท่ได้ก่อตั้งแผนละครและภาพยนตร์ขึ้นที่ฟาเรนากรุ๊ปละครทุกเรื่องล้วนมีซูซี่เป็นนางเอกดังนั้นเธอจึงคิดว่าเรื่องนี้ก็คงไม่แคล้วมีซูซี่เป็นนางเอกเหมือนเช่นเคย ซูซี่ไม่ได้รับงานแสดงนาวหลังจากที่เจเทาตอบออกไปแบบนั้นก็จึงอธิบายเสริมว่าเห็นว่าจะแต่งเข้าตระกูลฟาเรนาและเป็นคุณนายแล้ว หลินจือมุมปากยกหยักหัวเราะเยาะออกมาก็จริง เธออยากกับเทาเท่มานานกว่าหนึ่งปีแล้วได้เวลาที่เทาเท่จะแต่งซูซี่เข้าบ้านสักที แบบนี้ก็ดีไม่ต้องเผชิญหน้ากับซูซี่ในละครเรื่องนี้หลีกเลี่ยงความน่าอึดอัดและปัญหาที่ไม่จำเป็นได้มากมายเหมือนกัน บทที่สิบไม่ได้มายุ่งวุ่นวาย เวลาทุ่มหนึ่งที่ชั้นบนสุดของฟอเรนากรุ๊ป ห้องทำงานของท่านประธานยังเปิดไฟอยู่เทาเท่ทำงานล่วงเวลาและจดจ่ออยู่กับหน้าคอมพิวเตอร์ รูปร่างที่สมส่วนของชายหนุ่มถูกห่อหุ้มใต้เสื้อผ้าที่ตัดเย็บเป็นอย่างดีเสื้อเชิ้ตสีขาวตัวเรียบถูกเขาสวมใส่ได้อย่างดูดีจนเหลือเชื่อ หลังจากที่ได้เจอหลินจือในที่ทำงานของเจเทาเมื่อตอนกลางวันความมั่นใจและการควบคุมตัวเองของเทาเท่ก็ถูกก่อกวนในหัวสมองมีใบหน้าของหลินจือปรากฏขึ้นอย่างไม่ตั้งใจ หลินจือคนเก่าทั้งตัวและหัวใจเต็มไปด้วยเขาทุกอย่างที่ทำล้วนก็ทำเพื่อเขา แต่ตอนนี้ เทาเท่คิดถึงภาพวันนี้ที่เธอทำเป็นมองไม่เห็นเขาหน้าอกก็รู้สึกอึดอัดขึ้นมาอย่างอธิบายไม่ถูก อารมณ์ที่แปรปรวนแบบนี้ทำให้ประสิทธิภาพในการทำงานของเขาในวันนี้ต้องยุ่งเหยิงไปหมดเลยทำให้ต้องมาทำงานล่วงเวลาอยู่แบบนี้ โทรศัพท์ดังขึ้นในพื้นที่เงียบคนที่โทรมาคือโซเมนเพื่อนรักและหุ้นส่วนรวมถึงยังเป็นหนุ่มเจ้าสำราญที่ขึ้นชื่อในเมืองเจสเวิร์ธ เทาเท่ไม่ค่อยอยากจะรับสายเขาเท่าไหร่เพราะไม่ต้องบอกก็พอเดาได้ว่าที่โซเมนโทรมาก็คงไม่พ้นจะชวนเขาออกไปดื่ม เขาเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับงานมาเป็นอันดับหนึ่งหากยังทำงานไม่เสร็จไม่มีทางออกไปดื่มอะไรที่ไหนแน่นอน โซเมนยังคงเพียรพยายามโทรหาเขาจนรับสายทันทีที่กดรับสายก็ได้ยินเสียงตื่นตระหนตระกนของโซเมนดังลอดเข้ามาเท่นายลองเดาสิว่าเมื่อกี้ฉันเจอใคร เทาเท่ถามด้วยความหมดอาลัยตายอยากใคร ตอนนี้เขากำลังอารมณ์ไม่ดีไม่อยากได้ยินว่าโซเมนไปเจอผู้หญิงคนไหนเข้าอีก โซเมนพูดอย่างช้าๆชัดๆว่าหลินจือเมียเก่านาย เทาเท่ขมวดคิ้วขึ้นเล็กน้อยจากนั้นก็กัดฟันกร่อนโซเมนพูดแค่ชื่อหลินจือก็พอไหมไม่จำเป็นต้องจงใจพูดคำว่าเมียเก่าออกมาด้วยเลย บาดแก้วหู โซเมนก็ถามด้วยความอยากรู้ไปอีกว่าเธอกลับมาแล้วเหรอก่อนหน้านั้นได้ยินว่าเธอไปต่างประเทศไม่ใช่เหรอ ในตอนนั้นหลินจือขอหย่ากับเทาเท่และจากไปแต่ตัวไม่เอาทรัพย์สินอะไรไปเลยสักอย่างโซเมนและคนอื่นๆต่างก็พากันตกใจและไม่รู้ว่าใครไปได้ข่าวมาว่าในวันเดียวกันนั้นหลังจากที่หลินจือทำเรื่องหย่าเสร็จเธอก็บินไปต่างประเทศในบ่ายวันนั้นเลย ส่วนไปทำอะไรที่ต่างประเทศนั้นพวกเขาก็ไม่ได้ตามสืบกันต่อตอนนั้นที่พวกเขาถามข่าวคราวของหลินจือก็เพียงเพราะเป็นห่วงเทาเท่เท่านั้นกังวลว่าที่หลินจือขอหย่าอาจจะเป็นเพราะอารมณ์ชั่ววูบหากคิดได้แล้วก็คงจะกลับมาหาเทาเท่เอง เทาเท่ไม่อยากจะคุยเรื่องของหลินจือกับโซเมนดังนั้นก็จึงตอบกลับไปอย่างเย็นชาว่าอืม ใครจะไปรู้ด้วยความมีไหวพริบของโซเมนกับคำตอบสั้นๆนี้ก็จับพิรุธได้พวกนายเจอกันแล้วเหรอ ไม่รอให้เขาได้ตอบโซเมนก็ถามต่อว่าเป็นยังไงเธอไม่ได้มายุ่งวุ่นวายอะไรกับนายใช่ไหม ไม่มีคำพูดของโซเมนทำให้เทาเท่รู้สึกหงุดหงิดมากขึ้นเขาตอบกลับไปสั้นๆแล้วตั้งใจจะกดวางสาย ก็ดีแล้วโซเมนก็ราวกับโล่งใจแล้วพูดขึ้นอีกครั้งว่าแต่เธอก็ใช้ชีวิตอิสระมากขึ้นนะมานั่งกินดื่มกับเด็กน้อยหน้าละอ่อนหน้าชื่นตาบานเชียว เด็กน้อยหน้าละอ่อนเทาเท่พูดเสียงสูงขึ้นอย่างไม่ตั้งใจ โซเมนพูดว่าก็ใช่นะสิเด็กคนนั้นเหมือนจะเป็นหนึ่งในสมาชิกของวงบอยแบนด์ที่กำลังดังชื่อว่าโจมอนอะไรนี่แหละเด็กพวกนี้น่าจะอายุยี่สิบต้นๆได้ไม่ใช่เด็กน้อยหน้าละอ่อนหรือไง เทาเท่ถามด้วยน้ำเสียงที่เย็นชาว่านายกินข้าวอยู่ที่ไหน โซเมนบอกสถานที่ที่กินข้าวไปวินาทีต่อมาก็นึกขึ้นได้ถามกลับเทาเท่ว่านี่อย่าบอกว่านายจะตามมานะ ยังไม่ทันที่เขาจะได้พูดจบเทาเท่ก็วางสายไปแล้วโซเมนถือโทรศัพท์ในมือด้วยท่าทางที่กำลังจะได้เห็นอะไรดีๆหลังจากนี้อย่าบอกนะว่าเพราะเมียเก่ามากินข้าวกับพ่อหนุ่มหน้าละอ่อนทำเอาเท่ถึงกับร้อนอกร้อนใจนั่งไม่ติดจนต้องตามมา จบตอนข้าขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามและให้การสนับสนุนด้วยนะคะ